đó đầu mũi đầu cái cho cái khay đấy nó cứ gạt nhìn ừ, thấy ngân thang ừ, phá mà ừ. hay hay cam khám... nó muộn nó mặn này đứa hà nội rồi mà hay cho một phần phần rồi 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 nó à, đây là leo nó à, cứ à, cả cả khay này leo nó กะสีอากง็นี่แหละเพบางท,ทีมันจําปิดเนาะม,มันจำปิดในพรวาวเพ่นยังชีห้ไปตรวจขึ้นอีกเลย<อ>ครับยังไ้ครับมันหวดตรงนี้ว่าวะพ่นหเฮากินยาจิงย,ยาเนี่กับพ่นก็ว่าห้ไปตวจขึนาาเ้อเพม่นน่าอ่าว่าเลือดมันนีสีโอเคโบ่บันนี้นะมีจังหูเนาะแนีนยมีแต่ว่าอ่าขอบุนเดอรอตรงน้เดอเนาะทางเมือสิบับ เงินเป็นตีห้อยแล้วคุณผกบใจคือว่าทางเงยคิดเห็นทางน้องๆเนาะควัเงินประคำมาให้เป็นขืดขยาเอ้ยก็ขอให้เอ้ยแลครบก็คว้ยอยู่ดีแห้งเด้อเอเด้อเนาะเาจะตัวใครไปเก็บทุกประการเนาะ ชางดีม่โนลเนาะลมพัดตัวอตัวอยู่มีคนอยู่บ่นี่เฮ้ยเฮดังอะไรพกันเฮดังอะนี่กเืองได้ดิโอ้ยปิดเบิ่งอย่เมนถ้าพอก็ถ้าเมพากันเฮดโอ้ยเนาะฝ่นตกอยู่ยง้ตีขับปุ่มบุ้มเลยนี่ลึกเลยนี่ขับปุไว้เลย พอมันนั่นมันบางแออฝ่ายกระปุกบัวนี่กระปุกนี่ดิถ้าพอแล้วเป็นคนตีถ้าไม่แล้วเป็นคนเลือกเนาะเลือกมันเนี่ยขับปนออกเอาเุ้ยสบายดีลูกหลานแน่จะไปดิปลาปึงเลื่นเมยสบายดีปลาเค้นปลาเค้นสบายดีปลาลุงแน่ปลาเค้นสบายดีสะไปดีครับสบายดีก่อนจะไปดิโอยเลย เยน่ยสบายดีรับสบายดีบปดิโอ้ยฟึกรีกันงกรกันงโจลงจนี่บุปปาขี้คุยใหญ่มากเลยขี้คุยเลยพี่น้องขี่องแช่หปอืใหญ่มากเลยขี้องไปเลยพูน้ำไหมน้ำไหมคุยแวพอดีจิงใจ ครับพี่น้องเนะอ้เนาะก่อนอื่นอย่าทักทายสวัสด,ดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ตสุขุสุขคนพี่น้องเนะอ้เนาะโผกันกับบคอค้ำมีอคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ก็ได้อ่าบริวามาหาทางบระจิตเพิ่นเนาะอ่ามื่อนี้จะเป็นมือที่ว่าทางบระจิตอ่าได้พากันออกมาแต่ห้องหมอแล้วพี่น้องเอนะ้ยเนาะอ่าเป็นมือที่หาหามือเนาะพ่อเนาะ Hà mưa nó thằng chít phần về không mò. À. Hà mưa. Thưa à, khai nè đâu chắc là bơ. Ừ. À. Khai nè lên tí. Khai à, nè đâu mà. Nhắm ăn. Bị nhắm. nè. nhắm nè. Hai ngóc <laughs> nhàng thế mày cái người mỏ mày phải tắm mày thế kỵ cái ao sao nhìn đây sao bài đi con <cười> ừ. <cười> mới đi mới đi kia khẩu mày bột này khẩu này còn ở này vẫn na luôn nó xe nạm mà nạm vậy <laughs> nó ra ngõ và đầm đi phí năm thấy na thừa rồi nhìn sau này chắc sẽ đi đầm na gì chắc nó Khen phần một chút chưa chứ để đầm nại thưa <laughs> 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 à à, à à, rồi này Áo áo là mặt này Nhanh nhiều không? Nhanh nhiều không? Nhanh nhiều không? không? còn cái lì như thế này thì Mân tốc hình hứng vô đây có mặt chí Mặt đây Tìm bất đi À Đi quay con này? Con bị Bán này Tí thế khắp phủ này đâu á Bất tí bất โ้เเออน่องไหนบ้างังไปทันว่าเกี่ยวได้แต่จะพาดเดิบวยอกเขาบาทงอยู่ไปตีเนาะมันเมื่อยมันมัเียกมันเพ่กตนกระตัวอ่เนี้ยมือเียกกนอนพักคนอาแห้งดอยง่ีรโอ้รถเขาแลนด้วยลายด้วลอยู่ยังไมย่ามีรถอยู่อืมก็ได้มีเข่าลายการถจะจะลาขั้นเดียว ไม่เจ็บยังคนยังบุทันเล่หลายเลยคนท่านด้เกี่ยวเข่าพ่อมือไหนด้โว้ยคนปั่นนาสาดิเมฆแกดดันสาดท่ากวันไปไหน นี่เลพี่น้องเห็นเนาะกาเมื่อนี้มีทั้งอันพี่นุ่งงงพ่นเนาะพี่น้องพาเงินมาให้ทำบวชคำมาให้ทำบวจิตเพิ่นเป็นขาดใจใจขาดคิดขยาแต่ว่าก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเมื่อนี้เพิ่นออกมาแต่ห้องมอแล้วก็นี่แต่ว่าทีเอามาให้เพิ่นอยู่ให้อยู่นะพี่แหละเนาะใครแน่แล้วอาการถือว่าใครแน่แล้วล่ะพี่น้องไปทำบวชจิตพ่นก็ได้ ทางรายกาขอบุญขอบคุณเด้อทั้งพี่ดวงยงคนเนาะขอบุญขอบคุณพี่หลายลาที่ฝากเงินมาให้ทั้งบัตรจิตแล้วก็บบัตรคำในพี่น้องเลยเนาะบัครคำกับหาร้อยเพื่นว่าพอได้ใส่น้ำมุกน้ำมันส่วนอีกหนึ่งพันก็ให้ทำบัตรจิบเพิ่นไปใช้จ่ายค่าปิ้งปัวคือขยาเพิ่นเน่ขนาดพี่น้องเลยเนาะ อะไรก็คอยเอื้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อไปทางใดมาทางใดก็คอยตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจา้าคุ้มครองเด้อเนาะเหตุแยกเหตุการณ์เหตุงาน,นียังก็คอยให้เจริญห่วงเครื่องำลำรวยไปเมื่อนาเด้อให้มีสุขภาพแข็งแรงอ่ะอืมนี่คือกันนะคนน้อยมันแดดถ้ากิมัดคือกันหมนนื่น อันนี้เพืพ่อน่าเพืน่อนี้เพื่อว่าเพื่อนสิปั้นอยู่ตัวที่ว่าขึ้นไปกองไว้มันฮะปั้นปั้นสองเทื่อนี่ได้ไหมสี่สิ้นเป็ดโอกปั้นปั้นอีกรอบนี่ย่านเลยตากอยู่ย่านเอาน้ากองคืออะไรดีวะอน้ามนะหากแต่ว่าใครใน่เราว่าเขาปั้นให้ที่บ้านเขาเนี่ยเขาบ่ปั้นเนาะนเนนเาะแม่นวะ บ้านเฮานี่ยเขาปั à, ้นเน้เนาะงับเนี่ยชาเถ้าต่เก่าเนี่ยเคยพี่น้องเนี่เราเคยว่าก็ะจามาปั้นในปั้นในปั้นเอาแต่ชาสอบดูสินะในก็บวบปั้นต่อเลยมันเปียกเปียกก็บวัตถุลายแล้วมันชุ่มดูสินะเนาะหาน้าพี่น้องเนี่ยผมมัดกี่ยางฮะบผมมัดกี่ยางใช้ บ่เลยบบ่พูน <kav> ว <ats. S 1> ่าอยู่บ้านนี้นะบ้านเฮานะช่วงนั้นนี่นี่ยฝุดปันอยู่ด้วนะฝุดปันอยู่ฝุดตกค้มน้าเีกับปันี่จะว่าเฮาไปตากมากมั้สิมา้าพี่มาพี่กินวันนี้วันนี้วันนี้อเลยไหม

พ่อเ้อ่อเด้อพอเด้อพอเดพอพอพอมดมืพอพอมาพอมาจากพ่อและลูกจ้าน่ะเฮ้ยทำมาจิตเพิ่กันว้าอย่าเห็ด จะขึ ừ, ้นไปโอน้นมจิตบาจิตเพิ่นก่อนพีน่น้องไหมเนาะมาพี่มาพี่เจ้าเหรอเฮ้ยยืนลูกก่อนมาอีกจ้ะหน่อยเด้อข้ากันเมือ่อเลยพี่น้องไหมเนาะปรคัมครับซีนมันออก,ก็นนได้อ่าอยู่หน้าแล้วบันนนด,น,ดนี้เนาะอัน,ะนนี้เด้อให้เน่นะพวกมนีง Cái này đây à cứ à này nếu à? mình nhân sùng dù đấy mà đó cũng đây cứ à đấy sụt cao lưới à đây mưa hơn cứ làm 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 này nhìn thấy mưa hơn rồi mưa này nó à. thường bị đây không phần bị cuốn lượn mới sao hả <laughs> <laughs> khay cay nè cây <laughs> uh. mình cây ngu chứ ถือไว้ก่อนเี่ให้ให้ให้แม่แม่ทำถือไว้ก่อนเอาขึ้นเขากินไปอืมใครเยะเดี๋ยวเพื่องอันนี้ปูบเครื่องมีเครื่องตื่นเลินเลจะขึ้นมาเห็นพ่อขึ้นบ้าจะขึ้นบ่ขึ้นบ้าได้แล้วเออเออปาดไปลมให้เนาะลมให้ขนาดเนาะจะใครเนยได้เนาะ Cái này, này là kung uhm, tiên yên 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 khung thi yên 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 thôi yên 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 lý yên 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 อยาเติมเลือดบ่เอ้ยยาวิตามินยาวิตามินบำรุงเลือดเฮ้ยเนา๋อืมกินยาิึนเตงหายเน้ะหากคนหายไปเวอะพึ้เออแช่งเด็กาิดเดยไปในแล้วพี่เองเลย อั <Billie S 2> นนี้เลยนะเนาะคดี๋ยวไเนยเลยนะเนาะอขโมกขึ้นเอฟซีได้หลายเนาะที่ว่าเป็นวงเป็นยยนี่เดียพี่น้องเนี่ยเรทำมาก้ามมามันจะมีทั้งอย่างยุ่งคนอะเงินมาห้ยเลยนะข่ายคือขายาเนี่ยเด้อเป็นวงเป็นยา้งวัาจิบคนพี่น้องไงเนาะ ủa này thua là cái <laughs> vinh thông gặp mặt cái béo tê thừa thừa đi mất tên thừa lạp thừa lạp mẹ thưa bé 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 พอดีมือคืดีแบบนี้คนไข่คือกันพี่้องไข่เด็กนอกมานอนใกล้ๆกันน่ะเดอมีคนมาอีกว่มือคือแมนไข่เด็กนอมือเราเขาเจ้ากไข่เด้นอนคือกันอย่างเงินทางเงินงยุงเราผ่ามาให้ให้บอกคำใส่ขาน้มุกน้ำมันแนเด้อหาลอยตัวนะให้ทำกุญแันึงพี่องเลยนะเยเยอ่ะกุอย เลยเธอเนาะได้รับแล้วเนาะคือว่าแหละนี่ก็แะไข่แน่แล้วเนาะะสีเอาเงินนี่แหละอ่ามันถงที่มันจำป็นเนาะมันจำป็นในเพราะว่าเพิ่นยังชีให้ไปตรวจคืนอีกทีเลยครับโอ้ยังให้ครับมันตรวจคืนอีกเพราะว่าเพิ่นให้เยากินยากินยานี่กัเพิ่นก็ว่าให้ไปตรวจคืนเด้อเพนอะว่าเลื่อนมันนี่าโอเคโบวันนี้นะ มีทางู้เนาะแนนมีแต่ว่าขอขอบุคุณเดอเงน้เดอเาะทางบริิใจครับเงินเป็นีหอยแล้วขมขบใจคือว่าทางเงยจิดเห็นทางน้องๆเนาะแล้วก็ทำมาให้เป็นข้าหืดขยะเลยก็ขอให้เอ้ยแล้วก็ควัวอยู่ดีแหงเด้อเด้อเนาะเจะตัวใครใส่เจ็บุกประการเนาะคุณอะไรเอฟซีทุก่าน แม่คร um ูทุกคนเนาะอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าอ่าโทรมาถามไทยอแล้วก็ฝากเพินประคํามาให้คือกันนะแล้ก็ให้ดีแมเบิดสุสุขนนแหนะอะสีนั้นแล้วบ่ครับมีพังบิงอาการก็เนาะแล้วก็ได้เนาะจังสิได้ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ข้างกติคือเกเนะจว่งาน เง่นทั ت ت ้อยมกเหรอตังนีด e ิบ่ได้ี่อเราเงินยังไม่ได้โบนกสจะแทเงินบม่ได้อยู่ๆทั้งเบื้องเน้านต่มนกาวามันใครๆแน่กาว่าเขากาว่าไปได้ก่อยไป่นะมันโนเดือนนี้เขาบนัได้เลยเดือนมันถึกช่วงเนาะจังหวะช่วงช่วงเขากำลังอะไรไทยคลิปเลย ําลังอนมันก <Luis> ํา <diction> ล <aries in Portuguese> ังสะสมมันเงินนนะมันยังบเต็มจํานวนอที่ว่าเฮาสิสามารถกดออกมาได้แพอได้กดมาพอได้เป็นใจแน่เด้ใจใครได้พี่น้องเนาะเป็นเป็นช่วงเนาะช่วงนี้โอ้มีแตคแพี่น้องเอ่อพังเบิงมื้อมื้อนี้ไปทางนเด้เนาะอยู่เนาะไปเบิง บอลที่แบบเนจากนาเบ่มคนแรกก่อนเนาะว again, um ัวไปมูชานี่ไปอยู่มูชาเนี่ไปเที่ใดก็ที่นั้นหมดจิตเยเป็นยังเนาะเป็นว่าอันซาเตียวันแล้วเราเรากลับแบบปิดฟีเลยมปจิตนีโต๊ะคางเลยเนี่ยปิดฟีหนาตุนไข่เป็นววมบดอืมไปมาชานี่ยต้องวางเรายาด้ว ເພິ່ນແຕ່ວ່າເປົາເປົາໄປທາງຫັ້ນແຫຼະเอ

ได้ค้อเราไ่เนาะมีแต่ว่าคือสิบกว่านนี้ได้เฉยๆได้ได้ได้ในกะเมื่ออื่นเชิญว่าไปได้กะเนาะยังคิโทุกข์ต่ยังคิโทรอยู่ได้เนาะคือเรามีแต่ไปนำกันัทนแหละถ้ากันยังคิเมื่อนอนบ้านอยู่กับสามีนาะเพราะมันปะเพื่อนเวลาเลยหลายมือเนาะหลายมือเลยมันแต้งหดเราจะหามื้อหาเมื่อนี่ได้เนาะไม่เนาะถึงเกือเนาะ สิเฮากลับอยู่ได้เนาะบ่ได้มือนอนเฮือนก็ได้สิไปทางสิรงเฮยาคุณีหลายโอ้ยูดับ่ดีมันเป็นไดเนาะเฮาเป็นเากินาหลายนี่บ่แม่นจักเนาะเห็นบ่สิดอกูดับเลยเอาโอเคบ่จด้เนาะาสดีสดีพี่น้องบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็มีแต่ว่าขอบคุณขอบคุณเนาะทาง

สา่ชิว่าชุกเด้อนี่เฮ้ยน่ะใครหาไข่บพื่อนบ้านนี่ไข่อยู่รูมพี่บ่เหมือนเนาะพี่น้องเลยจบคลิปกันเด้อบัดทีนี้โอเคพี่น้องเลยไปพี่น้องเลยจังไหนก็ไว้พบไปพ่อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี